ไม่รู้เลย
หรือว่ามองว่าไม่มีคนอยู่ <laughs> ครับสวัสดีครับนี่เจอแจ็คแมวครับวันนี้จะมาทางตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้านนะฮะ Daikin 18,000 BTU นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ มีปัญหาเดี๋ยวมาดูรุ่นกันนะครับ โอเคนี่จะมาถึงคลองสี่นะฮะลำลูกกานะครับFTKD 18HV2S นะครับ มีปัญหา เปิดสักพักไฟดับนะครับ LED ตรงนี้ดับเป็นสีส้มบ้างเขียวบ้าง ไม่แน่ไม่นอน บางครั้ง ตั้ง 27 องศา 28 องศาจะเป็นบ่อย แล้วก็บางทีก็ไม่เป็น นะครับลูกค้ารถหน้างานประมาณนี้นะครับ แมวก็ดูแล้วว่า บางทีฟิลเตอร์ก็ออกไปนะครับเนี่ย ดูแล้วว่าแอร์ไม่ตันนะไม่ตัน แอร์ไม่ตันฝุ่นไม่ได้ตันอะไรนะครับ สะอาดเกลี้ยงเก่านะครับ ปัญหาไม่กระพริบไม่อะไรด้วยนะครับ นี่ครับ แมวฟิลเตอร์ออกก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้ดูว่า แอร์เขาสะอาดปิ๊งปิ๊งมาก กิบเลย แล้วก็มาดู ตรงคอยร้อนนะครับ คอยร้อนนี่ก็ ไม่ใช่จะมีฝุ่นเยอะนะครับ ก็มีบ้างอยู่แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็มีนี่ มีกิวนะครับระบายความร้อน นะครับ ติด มา สอบถามพี่เขาไม่เกิน2 ปีนะ ไม่เกิน2 ปีนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวใช่ไหมจะดูกันนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูกันนะครับโอเคครับตอนนี้ก็มาดูที่พี่ก็ถ่ายไว้นะครับ ไฟสีส้ม LED ตัวกลางนะครับ นี่ออนแล้วใช่ไหมเปิดเลยฮะ ช่างแมวจะได้ไม่ต้องรอนะครับเป็นการย่อนะครับ จะเปิดบานสวิงออกนะครับ การนี้ก็เป็น LED ตัวบนติดนะครับ ปัญหาคือไฟไม่กระพริบไม่อะไรมันจะดับนะครับ เจ้าของก็ถ่ายไว้นะครับ ช่างแมวก็ทางลัดเลย ดับอย่างนี้ นานไหมพี่ถึงจะตัด
ใช่
นี่เปิดอยู่ฮะ
เปิดอยู่ค่ะ บอกบางทีมันก็
อ๋ออันนี้ดับแล้วไฟดับแล้ว
นะ อ่า ค่ะอะไรนะ
ข้างบนดับนะฮะแล้วก็ปิดเองนะครับ
อืม อืม
ปิดเอง สักพักก็จะเปิดขึ้นมาเอง
ใช่ แต่นี่รู้สึกจะถ่ายแค่หน่อยเดียว
อ๋อเปิดมาแล้วครับนี่ครับอาการประมาณนี้ฮะเขาจะดับติดติดดับดับนะครับ โอเค นี่เป็นภาพเหตุการณ์จริงนะครับที่เจ้าของบ้านถ่ายไว้ การันตีนะครับว่า มีปัญหาแน่นอนนะครับ คราวนี้มาดูของจริงอ่ะรบกวนพี่เปิดเลยครับ เปิดเบเกอร์เลยครับ เปิดเบเกอร์ช่างแมวก็จะเปิดแอร์นะครับ มันเปิดค้างอยู่แล้วนี่มา
นั่นนะคะมันก็ดับของมันติดของมันเอง
ฮะหรือมันติดของมันเอง
ค่ะ
อ้าวดับเองแล้วนี่
อืม
อ้าว ติดแล้วติดแล้วอ้าวติดหรือดับวะเนี่ย เราดูแป๊บนึงครับเมื่อกี้ยังไม่เปิดมันติดติดดับดับเองนะ เปิดแล้วเดี๋ยวดูกัน แมลงสาบออกมา
เออแต่ไหนแล้วนะไม่ได้เปิดมา
แต่ว่าไม่ใช้หลายวันแล้วนานแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่ารำคาญมัน
อ๋อ เปิดแล้วแรงลมแรงนะครับลมแรง เดี๋ยวขอวัดเร็วแรงไฟหน่อยสิ เดี๋ยวที่แน่ลองเช็คโค้ดดูก่อนก็ได้ครับ เรื่องนี้ก็กด cancel นะครับ แชร์ไว้นะครับ ดูก่อนนี้ 00นะครับ 00กดเลื่อนไป มีอะไรไหมโชว์อะไรเสียไหมนะครับ CL C9 ไม่มีอะไรเลย กดไล่ดูโค้ดก่อนนะครับ
มันบอกว่าเจอช่างแล้วไม่เป็นนะ
เป็นยังไงมันก็เป็น เช็คโค้ดนะครับ เป็นเส้นไปเรื่อยๆนะครับ ปัญหาคือเช็คโค้ดก็ไม่เจอนี่แหละ หนักกว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีนะครับไม่เจอ เช็คโค้ดก็ไม่เจอตัวเสียนะครับ ปิด power แล้วก็สั่งเปิดใหม่อีกทีนะครับ ออกไหม ก็ไม่มี เดี๋ยวลองกด reset ดูนะครับ เดี๋ยวช่างแมวขอจิ้ม reset กัน อยู่ไหนแล้ว reset เดี๋ยววางฝาหน่อย อ้าวรุ่นนี้ไม่มี reset เหรอ ไม่มี reset อีก ไม่ได้ต้องปิด วานปิดเบรกเกอร์อีกทีครับ เปิดใหม่นะครับ เมื่อกี้ไฟมันติดขึ้นแล้วก็ดับไปนะครับ แล้วก็ดับไปอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวน่าจะเป็นอาการนี้แล้วมั้ง เดี๋ยวขอ ง้างฝาด้วยกัน โอเค มาขอวัดดูแรงไฟนิดนึงครับตอนที่เขาดับนี่แหละ เดี๋ยวใช้แรม test กันนะครับ L L ถูกไหมนะครับเดี๋ยวปิดแฟลชกัน ลายก็ถูกนะครับ N แล้วก็พัน แล้วก็กาว เดี๋ยวขอวัดดูนิดนึงครับ โอเคครับวัดดูแรงไฟนะครับพอเห็นนะครับ เดี๋ยวจะมืดนิดนึง AC 226 โวลต์นะครับ คำสั่งออกไหม คำสั่งไม่มีนะครับ
สีเหลืองเข้า
เดี๋ยวเทียบกาวดูนะครับ กาวก็225 โวลต์นะครับ วันเจ้าของเปิดหน่อยครับ
อันนี้ก็เปิดแล้วนะ
เปิดแล้วเหรอกดไม่กดรีโมทอีกทีพี่
อ๋อ
วางอีกทีมันดะ
กด ถ้ากดอีกทีมันดับนะมันเป็น
ไม่เป็นไรให้มันดับไป เปิดอีกทีครับ โอเคจะเช็ค ตัวพันหน่อยเท่าไหร่ พันสวิงนะครับ32 40 35พันก็สวิงนะ42 36 12 15นะครับ พันก็มีนะ พันบอร์ด
ลืมไปซื้อที่
เซนเซอร์แมว มีปัญหาอะไรก็ครบหมดไฟก็ มานะ ไฟย้อนไหม ไฟก็ไม่มีย้อนนะ รอแป๊บนึงครับ ไม่ดีขึ้นเดี๋ยวช่างแมวจับล้างบอร์ดให้หมดเลยโอเคครับช่างแมวก็มา ดูตู้ไฟหน่อยนึงนะครับ มีอะไร arc spark อะไรไหมนะครับ ดูก่อนกันเหนียวนะครับดูแล้วก็ไม่มีนะ ไม่มีเดี๋ยว จับดูกระแส หน่อยนะครับตรงนี้ ตัวนี้เป็นแอร์นะครับ 5.42 กระแสแอมป์นะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูแอมป์ที่เพจกัน น่าจะเริ่ม speed นะ อยู่ที่ nameplate นะเท่าไหร่ โอเคครับ เรามาดูลมที่ออกหน่อยนะครับ ก็ร้อนดีไหม กระแสนะครับ ที่เพจบอกว่า 6.7 แอมป์นะครับ ลมร้อนก็ออกดีนะ รู้สึกว่าร้อนเลยล่ะ ถ้าใส่กระบัง ลมคิวแอร์ก็โอเคนะ ลมก็ออกไปข้างนอกเลยนะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ กระแสตอนนี้ขึ้นไปที่ 6 แอมป์นะครับ โอเค แล้วก็ใส่ตัวเทอร์โมจับอุณหภูมิหน้าแอร์ไว้นะครับ ตอนนี้หน้าแอร์อยู่ที่ 19.2 นะครับเอา ฟิลเตอร์ออกนะครับ เพื่อจะให้เขาโล่งๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ เปิดสักพักนะครับอุณหภูมิหน้าแอร์ก็ประมาณ 15 5.3 อยู่นะครับลงเรื่อยๆอยู่โอเค ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะตอนนี้ใช้ได้นะครับ แต่ยังไงก็เป็นนะฮะอาการนี้ เดี๋ยวช่างแมวขอรื้อดูก่อน ยังไงคงต้องลองล้างบอร์ดดูนะครับคอยเย็นดู มีความชื้นมีอะไรหรือเปล่านะครับ มันอะไรมันเออนะครับ มันแปลกๆนะครับอาการทะแม่งทะแม่งนะครับ โอเคครับติดตามตอนต่อไปครับขอรื้อด่วน ไม่สะดวกนะครับมือเดียว